วันนี้นะคะน้องมิวเขาจะมาทำ งานฝีมือส่งคุณครูนะคะ ก็คือจะทำเป็นประติมากรรมเนาะรูปหัวใจนะคะ
ค่ะ ใช่
ก่อนอื่นนะคะเขาก็จะเอากาวอะค่ะ วาดเป็นรูปก่อนรูปที่เขาอยากทำนะคะ วันนี้น้องมิวเลือกเป็น
ใช่ หัวใจ
รูปหัวใจนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะน้องๆเขาก็เอาเกลือค่ะ
น่ารัก
เอาเกลือมาโรยตามรูปที่เราวาดเอาไว้อะนะคะ
ใช้กาวอะไรก็ได้นะคะที่มันเป็นสีสีแล้วก็สีสดใส
ตอนนี้นะคะน้องมิวสิคเขาก็โรยเกลือเนาะ
ใช่
ทั่วแล้วนะคะ ทั่วรูปหัวใจแล้ว เดี๋ยวเขาจะลงสีแล้วนะคะ
ลงสีแดงก่อน
หนูเอาสีอะไรคะ
สีแดงก่อน
เอาสีอะค่ะสีน้ำเนาะมาจุ่มจุ่มจุ่มตามรูปหัวใจที่เราทำไว้
เราก็จะมาใช้สีชมพูกันนะคะ แล้วก็จะมาลงสีเหลืองกัน นี่นะคะแล้วเรา เสร็จแล้วหัวใจหลากสี นี่
ส่งคุณครูได้แล้วนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ